เขาเต้าควยเหรอตัวเองพันควยโอ้ไอ้เหี้ยเอางี้เอาม้ามาดูดควยหน่อยไอ้สัตว์
จัดไป จัดไป ใครก่อน เอาไหม
อ่าอ่าอ่าไอเรียกว่ากูแรปเรียกว่ากูแรปไอสัตว์กูแรปลงไปในช่องว่างกูถามมันตรงนี้ถามทีแย่ใครมีน้ำท่อมบ้างวะเออให้กูหิวจัดหิวจัดวะเออให้กูหิวหนักหิวหนักวะเออให้กูมากับ ARTRILLA ไอสัตว์เฮ้ยไม่รู้จักเหรอเฮ้ยเอาเฮ้ยนี่ออกมาจากภาคใต้ส่วนกูมาจากภาคกลางมึงเป็นใครมึงเป็นใครมึงเข้ามาทาบทามมากับ MQT มึงก็รู้คือใครเย็ดแม่เวลากูระเบิดแล้วกูระเบิดบรรทุกก็เหมือนไฟอะ ARTRILLA จัดไป
ARTRILLA จัดไปกูมาอยู่ตรงนี้อีกแล้วเหรอ วันนี้ผมมากับ MQT ตอนนี้บรรยากาศมันก็ชิลดีมึงก็รู้ดีว่ากูน่ะ ARTRILLA มึงอย่าเข้ามากล้ามึงอย่าเข้ามาซ่า ไอ้เฮีย กูจะเริ่มเพลียพอกูเพิ่งกินเบียร์แต่กูน่ะมีเมีย บอกเธออย่ามายุ่ง บอกเธออย่ามาจุนจ้านเดี๋ยวตามไปที่บ้านเดี๋ยวตามไปที่บ้าน ตามไปทำอะไร
ตามไปซักผ้า
ไม่รู้ ตามไปซักผ้า มึงจะเริ่มบ้ามึงดองหน้าหรือมึงอยากได้ตีน หรือมึงอยากจะได้ซีน เอาไปที
โปรแมนโปรแมน
Yeah พวกมึงอย่ายุ่งไอ้เหี้ยกูถีบมึงอะตัวมึงงอเหมือนกับกุ้งอะพวกมึงไม่รู้เลยสัตว์นะกูเห็นพวกมึงอยากวุ่นไอ้เหี้ยพวกมึงอะแม่งแค่วุ้นไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งไม่รู้เหี้ยอะไรอย่ายุ่งอะ คุยกูให้คุยไปแล้วมึงเอากูไม่รู้ว่ามึงใครสัตว์แต่กูบอกว่ามึงควรจะจำไว้ไอ้เหี้ย ไม่ต้องถามว่ากูทำไหมแล้วมึงจะทำไม เสือเยอะแม่ บอกให้พวกมึงอะจำไว้อะฮะฮะมึงไม่ต้องมามึงไม่ต้อง พวกไม่ต้องดูกูไอ้เหี้ยบอกให้มึงดูกูไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องดูกูไอ้เหี้ยเอ้าแต่มึงต้องดูกูไอ้เหี้ยไม่รู้ยังไงแน่ไม่รู้ยังไงแน่ว้าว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 
โอ้ นี่ไม่หรือกระดอช้างอะ <laughs> โย R K ยับ R ให้มึงลองคิดพินิจสนิทก่อนประชิดจะดิดกูว่าเพจมันอย่างพิษความเร็วเหมือนคิดคณิตก็กอกลิ้นก็แบบเหมือนฟิปมูแล้วแบบว่าอย่างพิษความเร็วเหมือนคิดเอ้มึงไม่ต้องถามว่ากูแรปแบบไหนกูแรปแบบฟรีสไตล์แล้วฟรีสไตล์กูมองขึ้นฟ้าเนี่ยเรียก see sky เว้ยเอ้ยโอเคครับ MQT เรียกแก๊งยุงลายผมไม่ใช่ลูกคุณหนูอ่ะและแม่ผมก็ไม่ใช่คุณนายโอเคป่ะระวังไว้เพราะผมเนี่ยเรียกว่าแก๊งยุงลายเนี่ย MQT กูจำไว้อย่ามาซ่าระวังจะทำคุณตายเอ้ยเอ้ย ส่งมาให้ใครต่อ
แก๊งนี้กระจอกครับผม
กล้องพร้อมลำโพงพร้อมลุย
ว้าว เอ้ย ว้าว อ่ะ วันนี้กูอยู่กับซีทิปอ่ะ วันก่อนเมียมึงมาเย็ดกับกูอ่ะกูมีคลิปอ่ะ ไอสัตว์เมื่อกี้ไม่ต่อไว้อ่ะ ให้กูแรปอีก 2-3 บาร์ไอสัตว์มึงต่อไหมอ่ะ ตอนนี้กูชิวชิวอ่ะ หยิบปืนมาคิวคิวปุ้ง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  โอ้ยกูเหนื่อยจัด กูบอกให้มึงเหนื่อยจับไอสัตว์
อ่า อ่า มีน้ำไหมกูคอแห้ง ด่าพ่อมึงแล้วล่อแม่ ไม่ต้องมาพูดมากเด็กหาดใหญ่พวกกูไม่ได้แรงมากอย่ามาลอย อย่ามาเอิด เดี๋ยวกูเบิร์ดที่กะโหลก อย่ามาเสือก อยู่ตรงนี้พวกกูอยู่ที่ไหน ไม่ต้องพูดกันให้มาก ไม่ต้องพูดกันให้ไม่ต้องพูดกันให้ยาวไป หาดใหญ่มากับสตูล จับมึงไปดมกับกาลบูน อย่ามาทุเลศอย่ามาทุลัง นั่งเหมือนเฮียนั่งเหมือนพัง เมื่อวานกูอยู่กับพี่แชมป์วันนี้มากันสองคนนะไม่ใช่แก๊ง กูเข้ามาแกงแบงเมียมึงเข้ามาหน้าแรงแรง ของกูก็แพงแพงเช็คดริปดูของแพง ไม่ใช่ของแรง1 2 3ไม่ใช่ของ rare rare item ฟังดูอีกสักทีไหม
อ่ะ ทีไว้อ่ะเอ้าไอ้เหี้ย หายไปไหนไอ้สัตว์อ่ะ ตอนนี้ก็มาแชลอ่ะ พอเฮ้ย ขอบคุณมากครับ
State of Florida has asked us to disclose our sexual crimes to you. We were bad, but now we're good. We're moving into your neighborhood.